รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เป็นห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้เสมอ มีทางให้เธอ
ไม่ทำดีแล้วยึดดี ถือดีอวดดี ดีของฉัน ดีของพวกฉัน ดีของพรรคพวกฉัน เราก็ล้มเหลวมากเลย ถ้ามันมีคำว่าของฉัน ถ้าเราละราคะบรรเทาปฏิฆะถอนอวิชชาได้ สิ้นอาสวะได้ ดีมันก็คือธรรมชาติอันหนึ่ง ที่มันควรจะสรรเสริญกัน มุทิตาจิตกัน ไม่ริษยากัน
ชีวิตไม่สิ้นหวัง ชีวิตไม่สิ้นหวัง
รายการชีวิตไม่สิ้นหวังในสัปดาห์นี้ จะพาไปร่วมกิจกรรม ณ เสถียรธรรมสถาน ชุมชนแห่งการเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันอย่างศานติ ซึ่งเสถียรธรรมสถานได้มีการมอบรางวัลตาราอวอร์ด สำหรับผู้ที่ทำงานรับใช้สังคมด้วยหัวใจโพธิสัตว์ และพร้อมกันนี้ก็ได้เปิดถ้ำอารยตารามหาโพธิสัตว์หมื่นพระองค์บนอาคารสาวิกาอีกด้วยค่ะ
ที่จริงรางวัล สำหรับคนที่ปลุกหัวใจสังคมด้วยหัวใจโพธิสัตว์เนี่ยนะคะ เราได้เริ่ม ถวายธรรมบัตรกับมอบธรรมบัตรเพื่อยกย่องบุคคลที่เสียสละ และพร้อมที่จะออกไปรับใช้โลก คือเราเชื่อว่าโลกเนี่ยจะเคลื่อนไปได้ด้วยหัวใจของโพธิสัตว์ พระอริยตารามหาโพธิสัตว์เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวอย่างหรือเป็นต้นน้ำที่ดีสำหรับพวกเราที่จะมองว่าคนที่โก้ได้คือต้องรับใช้เป็น รับใช้ใครไม่ได้โก้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นการที่เราไปสืบค้นคนดีมีใจที่จะเคลื่อนโลกนี้ไปด้วยหัวใจโพธิสัตว์ในโลกนี้เนี่ยนะคะก็เป็นเรื่องที่พวกเราถือว่าเราได้รับเกียรติ จากผู้ที่ทำงานอย่างหนัก ไม่มีใครทำดีแล้วมาอวดดีกับเราเลย มีแต่ทำดีแล้วปล่อยดี เราต้องเข้าไปเพื่อเรียนรู้กับคนดีเหล่านี้ เริ่มตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาที่เราได้ มอบตาราอวอร์ดรางวัลสำหรับคนปลุกหัวใจสังคมด้วยหัวใจโพธิสัตว์เนี่ยนะคะก็มีทั้งชาวไทยไม่ชาวไทยชาวพุทธแล้วก็ศาสนาอื่นๆ เราเชื่อว่าการที่เรามองกันอย่างบวกกันได้ ไม่ขีดวงเอาไว้แคบๆว่าใครต้องเหมือนฉันดีของฉันดีกว่าดีของเธอหรือว่าดีของเธอต้องเหมือนดีของฉันเราไม่ทำอย่างนั้น ใครอยู่ที่ตรงไหนแล้วดีรับใช้ใครได้ตรงนั้นแผ่นดินนั้นศักดิ์สิทธิ์เพราะจิตของผู้ที่ปลุกหัวใจตัวเองที่จะออกไปรับใช้ผู้อื่นถ้าโลกนี้ขาด ผู้รับใช้โลกนี้ก็จะไม่งดงาม
รางวัลตาราอวอร์ดคืออะไร คือรางวัลที่มอบให้กับบุคคลที่มีหัวใจโพธิสัตว์ ซึ่งทำประโยชน์เพื่อสังคม ไม่ว่าจะเป็นระดับจุลภาค คือ ครอบครัว ชุมชน ท้องถิ่น จนถึงระดับมหภาค นั่นก็คือสังคมไทย และสังคมโลก
แม่ชีท่านก็จะเป็นผู้ที่เป็นแบบอย่างอย่างดีอยู่แล้วนะฮะจะเห็นว่ามีผู้ร่วมงานในครั้งนี้มากมายเหลือเกินก็แสดงว่าในความคิดของแม่ชีท่านเนี่ยเป็นความคิดที่ดีงามเพราะฉะนั้นเมื่อท่านที่ มีดำริที่จะทำสิ่งใดเนี่ยก็จะมีผู้คนที่จะมาช่วยผมก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติในหนึ่งเสียงรวมทั้งองค์กรของเราในการที่จะมาช่วยเป็นพลังในการที่จะเป็นแบบอย่างหรือสิ่งใดในการที่จะเผยแพร่สิ่งที่เป็นความดีความงามของการดำรงชีพอยู่ร่วมกันของสังคมด้วยนะครับ
เป็นความคิดที่แยบยลของคุณแม่ชีสันสนีอย่างยิ่ง ไม่ใช่เพียงปรัชญาพระพุทธศาสนาที่ท่าน ที่ท่านนำมาใช้ทำธรรมสถานเท่านั้น แต่เป็นปรัชญาที่สอนคนอีกมากมาย
มันเหมือนกำลังใจเป็นแรงผลักดันให้ให้ใจของเราเนี่ยได้ทำงานเพื่อสังคม ให้ช่วยเหลือ บุคคลที่เขากำลังตกทุกข์ได้ยาก มีกำลังใจมากๆ และได้ทำต่อไปเพื่อสังคมครับ
โดยส่วนตัวเองแล้วพี่ฉอดรู้สึกว่า ทุกคนต้องทำดีอะค่ะ มันเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องทำอยู่แล้วค่ะ ปกติแล้วโดยโดยสิ่งที่ทำอยู่นะคะ ก็คงทำเท่าที่เป็นไปได้หรือสามารถจะทำได้อยู่แล้ว แล้วก็คงจะทำต่อไปอะค่ะ แต่ว่าในฐานะที่เราก็เป็นประชาชนคนตัวเล็กๆคนหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นสื่อมวลชนก็คงพยายามจะใช้ บทบาทและก็หน้าที่ที่เรามีอยู่เราก็ทำให้ดีที่สุดต่อไปค่ะยิ่งได้รับรางวัลก็ยิ่งทำให้เราก็ต้องระมัดระวังในการที่จะทำในสิ่งดีๆให้มากขึ้นและทำให้ดีที่สุดต่อไปด้วยค่ะ
การมีรางวัลอะไรขึ้นมาสักรางวัลหนึ่งผมว่าก็ เป็นอาจจะเป็นหมุดหมายหนึ่งที่ทำให้ คนเนี่ยรู้สึกว่า เวลาเขาทำอะไรแล้วมีคนอื่นเห็นนะครับแล้วก็สิ่งที่เขาทำเนี่ยมันก็ส่งผลต่อสังคมก็คิดว่าก็เป็นหนึ่งใน หนึ่งในเมล็ดพันธุ์หนึ่งฮะที่จะทำให้ คนอยากจะทำอะไรดีๆมากขึ้น
สำหรับพุทธลักษณะของพระอารยตารามหาโพธิสัตว์แห่งความกรุณาในร่างของสตรี พระองค์ทรงเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้หญิงเกิดศรัทธาในการปฏิบัติเพื่อหนทางแห่งการบรรลุธรรมค่ะ
วันนี้เป็นเหมือนเหมือนเราเก็บตกอีกทีหนึ่งเพราะจากวันนั้นแล้วเนี่ยก็คนก็มากมายเหลือเกินที่มากัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คนที่ได้รับอวอร์ดเนี่ยนะคะยังมีผู้ที่ยังยังไม่ได้มารับหรือว่าเราตามไปมอบให้ยังไม่ถึงมีทั้งไปมอบให้ด้วยนะคะอันนี้ก็สนุกเป็นการไปเห็นสีสันความเป็นจริงตลอดตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ตุลาจนถึงวันนี้คุณแม่ตามไปมอบให้เป็นสิบจังหวัดเลย ได้ไปศึกษาพื้นที่จริงไปเห็นงานเขาจริงๆไปยกย่องเขาในพื้นที่ของเขาแล้วเราก็ชุ่มชื่นหัวใจมากส่วนวันนี้เป็นวันเก็บตกรอบสุดท้ายที่แบบหลายคนส่วนใหญ่ก็จะสนิทสนิทก็มากันในวันนี้
แสดงว่า อ๋อแสดงว่างานวันนี้เป็นงานสืบค้นหาคนดีต่อเนื่อง
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นวันที่เราจะเปิดเป็นปฐมฤกษ์ก็คือการเปิดห้องอารยตารามหาโพธิสัตว์เพราะทุกคนเนี่ยตาราแปลว่าดวงดาว
ค่ะ
ดวงดาวทุกคนเป็นดวงดาวเล็กๆที่ส่องสกาวเวลาที่คนอยู่ในภาวะแห่งความมืดมนอย่างเงี้ยเราจะมองไปที่ดวงดาวแล้วพาคนเหล่านั้นนะถึงฝั่งแห่งการหลุดพ้นได้เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้ำอารยตารามหาโพธิสัตว์ซึ่งก็จะสวยมากในเวลายามค่ำคืนนะคะก็จะเป็นการเปิดครั้งแรกแล้วก็จะเชิญชวนให้ทุกคนเนี่ยมาเป็นดวงดาวดวงเล็กๆหมื่นดวงที่จะอยู่บนท้องฟ้าค่ะพระเจ้าคุณพระพรหมสิทธิ์จะเป็นผู้ที่จะปิดทองแผ่นแรกแล้วเราก็จะเริ่มให้ทุกๆคนที่ได้อวอร์ดเนี่ยเป็นเหมือนดวงดาวแต่ละดวงที่ไปปิด แล้วก็เก็บไปเชื่อว่าวันวิสาขบูชานี้ห้องนี้ก็จะเสร็จสมบูรณ์ค่ะ วันนี้ถือเป็นการเปิดเพื่อจะตกแต่งให้ทุกคนที่ได้รับอวอร์ด
อือฮึ
เป็นผู้มาเหมือนได้มี สิ่งที่เป็นภาพจำที่จริงว่าคุณเป็นหนึ่ง ที่ได้รับการยกย่องจากพวกเรา
เป็นเสมือนเชิงสัญลักษณ์
ใช่ สังคมต้องการเรื่องราวต้องการภาพจำที่จริงและเราเชื่อว่าคนทำดี
อือฮึ
ถึงแม้ว่าไม่ต้องการกำลังใจ แต่คนที่เข้าไปยกย่องคนดีเหล่านั้นก็จะเห็นเขาเป็นกำลังใจของเรานะคะ
โครงการ สืบค้นหาคนดีนี้จะมีต่อเนื่องทุกปีไหมคะ
คุณแม่มองว่าตอนนี้เนี่ยเรามีหยกอริยตารามหาโพธิสัตว์หมื่นชิ้นที่งดงามมากเลยนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยห้องอริยตาราหมื่นพระองค์เนี่ยเป็นสิบปีแรกแล้วเราเชื่อว่าจะมีสิบปีที่สอง
โอ้
ปีนี้ปีนี้เนี่ยถือเป็นเป็นสตาร์ทใช่ไหมคะและสิบปีเนี่ยมีแน่นอน
อืม
ถ้า เรายังมีหัวใจของการที่จะทำงานรับใช้ผู้อื่นอยู่เชื่อว่ามีอยู่
อือฮึ
เป็นทศวรรษต่อทศวรรษเลยล่ะ
อืม
คุณแม่จำคำสอนของท่านอาจารย์พุทธทาสที่บอกว่าหนึ่งบวกหนึ่งไม่ใช่แค่เพียงสอง
อืม
มันคือพลัง เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องผลักดันเลยเขามีพลังอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราเข้าไปเรียนรู้กับพลังเหล่านั้น
อืม อืม อือฮึ
support กันส่งเสริมกันเกื้อกูลกัน
อือฮึ อืม
แล้วเชื่อว่าพลังของคนตัวเล็กๆที่ทำดีอย่างไม่ติดดีเนี่ยจะเป็นความบริสุทธิ์
อืม
หยดน้ำเล็กๆที่ใส ไม่เป็นใหญ่ๆที่ขุ่น เล็กๆที่ใสถ้ารวมตัวกันได้คุณแม่เชื่อว่าเรามีต้นน้ำที่ใสเป็นต้นแบบเป็นสายธารที่จะทำให้เด็กอีกรุ่นหนึ่งเนี่ย
อืม
มีความเชื่อมั่นที่จะทำความดีและปล่อยดี ไม่ทำดีแล้วยึดดี
อืม
ถือดีอวดดีดีของฉันดีของพวกฉันดีของพรรคพวกฉัน
อืม อืม
เราก็ล้มเหลวมากเลย
อืม
ถ้ามันมีคำว่าของฉัน
อืม
ถ้าเราละราคะบรรเทาปฏิฆะ
อืม
ถอนอวิชชาได้สิ้นอาสวะได้ดีมันก็คือธรรมชาติอันหนึ่ง ที่มันควรจะสรรเสริญกัน
อืม อืม
มุทิตาจิตกันไม่ริษยากัน
อืม
คุณแม่มองว่าเราคงต้องเป็นเหมือนรูปธรรม
อืม
ที่จำ เด็กๆจะต้องมีภาพจำที่จริงเหล่านี้เอาไว้คือบางคนเนี่ยปัญญายังไม่มีนะ
อืม
แต่สัญญาดีๆก็ควรจะมีไว้ก่อนค่ะ
ในวันอาทิตย์พรุ่งนี้นะคะ เราจะนำเสนอเรื่องราวของการเปิดถ้ำอารยตารามหาโพธิสัตว์หมื่นพระองค์ บนอาคารสาวิกา ที่จะรวบรวมดวงดาวของคนที่มีหัวใจทำงานรับใช้สังคมด้วยหัวใจโพธิสัตว์ค่ะ อย่าลืมติดตามชมกันต่อนะคะ กับเรื่องราวดีๆของสังคมไทย ในรายการชีวิตไม่สิ้นหวังค่ะ
กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่าม
ถ้าเราอยู่กับโลกอย่างที่โลกเป็นและไม่เป็นทุกข์เรามั่นใจว่าเราเป็นอิสระได้อยู่กับโลกอย่างเข้าใจโลกอยู่กับโลกอย่างเหนือโลกได้ค่ะขอให้คุณเป็นหยดน้ำเล็กๆที่ใสอย่าให้ใจของเราขุ่นมัวชีวิตสามารถที่จะรู้ตื่นและเบิกบานได้ในท่ามกลางโลกที่ร้อนเป็นทะเลเพลิงค่ะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกเราจะกลับมาดูโลกภายในคือใจของเราทำให้ชีวิตศักดิ์สิทธิ์เพราะจิตหลุดพ้นนะคะหยดน้ำใสๆเหล่านี้มีความจำเป็นสำหรับโลกในปัจจุบันค่ะแล้วก็อย่าลืมว่าสงบเย็นแล้วให้โลกใบนี้เคลื่อนไปด้วยหัวใจของโพธิสัตว์คือหัวใจของผู้ที่สมัครใจที่จะรับใช้นะคะรับใช้ไม่ได้ก็โก้ไม่ได้ค่ะธรรมะสวัสดีค่ะ
ี เป็นกำลังใจ ชีวิตไม่สิ้นหวัง